สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ พาพี่น้องมาชมพระสมเด็จจิตรลดานะฮะ องค์นี้เป็นปีพ.ศ. 2510 นะครับ พระสมเด็จจิตรลดานั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ทรง สร้างไว้นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 ถึงปีพ.ศ. 2513 นะครับพุทธศิลป์แต่ละปีนี้ก็จะแตกต่างกัน นะครับองค์นี้ถือว่าสวยงามเป็นปีพ.ศ. 2510 นะพี่น้องที่รักครับ <coughs> นี่ครับ ด้านข้าง นี่คือด้านหลังนะฮะ <coughs> ด้านหลัง นะครับด้านข้าง ทีนี้เอกลักษณ์ของปีพ.ศ. 2510 นั้นก็จะเป็น <coughs> บล็อกไม่พิมพ์บล็อกที่2นะครับบล็อกแรกจะใช้ปีพ.ศ. 2508 ถึงพ.ศ. 2509 <coughs> บล็อกที่2ปีพ.ศ. 2510 ถึงพ.ศ. 2513 พี่น้องครับ อันนี้เป็นปีพ.ศ. 2510 นะฮะ สังเกตว่านี่ครับจมูกจะแหลมนะฮะจมูกจะแหลมนะครับพี่น้องครับ <coughs> แล้วเนื้อก็จะเริ่มมีเม็ดผด นะฮะมีเม็ดผดนะครับพื้นผิวจะเริ่มมีเม็ดผดนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามวลสารนั้น <coughs> สีจะออกเป็นสี น้ำตาลไหมนะพี่น้องที่เราจะออกเป็นสีน้ำตาลไหม แล้วก็เม็ดไข่ปลานี่ก็จะกลมก็จะชัดนะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์นะฮะ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะของการใช้เครื่องเจียนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวนี้ครับเจียขึ้นไปแนวนี้นะฮะมีแนวนี้นะฮะ <coughs> แนวนี้แนวตรงๆแนวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เนี่ยเจียขึ้นเป็นแนวแบบนี้นะ ครับเจียแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีการลบมุมด้วยนะครับมีการลบมุมด้วยนะฮะลบมุมนะครับ <coughs> ส่วนการปิดทองนั้นก็จะปิดทีหลังนะครับเหมือนดั่งคำที่ท่าน พระราชทานว่าให้ปิดทองหลังพระนะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างก็คือในปีพ.ศ. 2510 นั้นจะปรากฏลักษณะของนี่ครับ ฟองอากาศ ที่อยู่ในเนื้อพระที่เป็นเรซินนะครับนี่ฮะมีฟองอากาศ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะในปีพ.ศ. 2510 จะพบบ่อยแล้วก็พบเยอะ <coughs> นะฮะในปีพ.ศ. 2510 นะครับ ความงดงามมากๆนะครับองค์นี้นี่ฮะ ให้พี่น้องเห็นทุกมุมเลยขยายนี่ครับ เห็นฟองอากาศไหมครับนี่คือฟองอากาศ นี่ฮะ เนื้อหา ปิดทองหลังพระจริงๆนะครับ นี่คือพระที่เป็นพระกำลังแผ่นดินนะครับเราจะเรียกว่ากำลังแผ่นดิน นี่ครับ ลักษณะของการ ใช้ตะไบใช้หินเจียจะเป็นแนวทางขึ้นไปอย่างนี้ นี่คือเนื้อต้องมีมวลสารนะครับมีมวลสารผิวเนี่ยจะเป็นผิวส้มนะฮะหรือว่าผิวเม็ดผด นะฮะ